สวัสดีครับ ผมไก่ชนบรรหารฟาร์มครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็จะไปในส่วนของแคลเซียมนะครับแคลเซียม ก็วันนี้เรามีแคลเซียมตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ มันจะเป็นแคลเซียมตัวไหนกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นตัวแคลเซียม ตัวพารามีนนะครับ จะเป็นพวกไดแคลเซียมคือแคลเซียมสังเคราะห์นะครับพวกนี้เป็นแคลเซียมสังเคราะห์ ก็สำหรับตัวนี้ผมก็ลองใช้มาหลายปีแล้ว ก็ ใช้ดีอยู่ครับ ก็โอเคอยู่ ก็ ตัวนี้ก็อัตราส่วนของมันนะครับก็คือ ใน 1 กรัมเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยแคลเซียมเนี่ย317 มิลลิกรัมนะครับ ก็ทองแดง 5 ฟอสฟอรัส 36 สังกะสี 12 แมงกานีส 9 เหล็ก 10 ซีลีเนียม 0.10 โคบอลต์ 0.10 ไอโอดีน 0.10 ก็ ผมลองใช้ดูแล้วก็ดีนะครับ ก็ใช้ได้ดี ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ขายไม่แพงนะครับ ตัวนี้ แบ่งให้ใช้กันไปก็กิโลละ100 บาทนะครับ ก็ สินค้าตัวนี้ก็เคยลงนำเสนอไปแล้วในเพจนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกัน ส่วน ตัวนี้จะเป็นเนื้อผงละเอียดนะครับ สีชมพูนะครับ ก็ ละลายน้ำได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ก็เอาไว้ผสม กับพวก หัวอาหารหรือว่าข้าวสุก หรือว่าคลุกข้าวโพดคลุกข้าวเปลือกก็ใช้ได้นะครับ ก็หรือผสมน้ำให้ดื่มก็ได้ ก็อยู่ที่วิธีการใช้ของแต่ละคนไป อัตราส่วนในการใช้งานครับ ก็คือ 1 กรัมต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ ก็ลองทดสอบกันไปดู แต่ผมใช้ในอัตราส่วนนี้นะครับ ก็ได้ผลดีครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทเข้ามานะครับ หรือคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ ก็สำหรับวันนี้เราก็มีของดีนำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแคลเซียม เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนของวิตามินดูบ้างว่าเป็นตัวไหน ครับผมขอบคุณมากนะครับ